โซเชียลสงสัยหนุ่มกรรชัยไปไหนหลังไม่มาออกรายการโหนกระแส กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเป็นอย่างมากเมื่อหนุ่มกรรชัยไม่อยู่ออกรายการคาดลาไปธุระส่วนตัวส่งไก่ภาสิทธิ์มาแทนรายการโหนกระแสวันที่1 กรกฎาคมได้มีการพูดคุยถึงประเด็นสาวอมก๋อยข้องใจพี่ชายกลายเป็นศพลอยอืดแม่น้ำปิงเพราะตามที่ตนคาดการเชื่อไม่ใช่การฆ่าตัวตายที่จุดที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ครั้งสุดท้ายจนได้มีการประสานงานตำรวจภูธรภาค 5 เพื่อเร่งคดีให้ได้ผลที่ชัดเจนจะได้คลายข้อสงสัยซึ่งในรายการวันนี้พิธีกรดำเนินรายการคือไก่ภาสิทธิ์ได้มารับหน้าที่แทนหนุ่มกรรชัยซึ่งอย่างที่รู้กันดีว่ารายการโหนกระแสโดยปกติพิธีกรประจำรายการคือหนุ่มกรรชัยซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างชื่นชอบเนื่องจากเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่คาดว่าในวันนี้ที่มาดำเนินรายการไม่ได้อาจลาไปธุระส่วนตัวจึงเปลี่ยนเป็นคุณไก่ภาสิทธิ์มาแทนงานนี้ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายเช่นพิธีกรดำเนินรายการเก่งทุกคนค่ะแต่ละคนเขามีสไตล์ของตัวเองนะคะพี่ๆน้องๆในช่องเขารักกันดีแต่คนดูเนี่ยยุกันเก่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจะดูข่าวหรือดูผู้ประกาศข่าวพิธีกรคนไหนก็เหมือนกันนั่นแหละมันสำคัญอยู่ที่เนื้อข่าวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณหนุ่มมาทำธุระสุราษฎร์ธานีครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่หนุ่มไปไหนพิธีกรถามประเด็นไม่ชัดดูกร่อยๆผมพูดตามตรงใครจะอวยก็อวยไปครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าการเป็นพิธีกรไม่มีใครเหมือนใครค่ะสไตล์ใครสไตล์มันเนอะไม่ดราม่านะเราดูได้หมดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณหนุ่มไปศาลที่สุราษฎร์ค่ะคดีของคุณดาวจำกันได้ไหมคะที่ตำรวจมารอผู้ต้องหาที่สถานีอะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ